งานเกาหลีนะคะ ตัวนี้งานเกาหลีนะ ส่งตรงจากโรงงานเกาหลีนะคะ การันตีเลยว่าโรงงานเนี่ยเปิดมามากกว่า 10 กว่าปีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้กระสอบ KR รหัส 015W KR 015W นะคะ ลูกค้า เป็นงานเสื้อขาวแฟชั่นแบบนี้เลย เป็นงานรวมเสื้อขาวนะคะ มีหมดทุกทรงเลยนะคะ ทรงเชิ้ตกระดุมหน้า นี่ทรงคอจีนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผ้าที่เห็นส่วนใหญ่ก็คือแบบว่ามาหมดเลย ผ้าคอตตอน ผ้าฝ้าย
ลินิน
งานลินินก็มีติดไปนะ อย่างกระสอบรีวิวเมื่อรอบที่แล้วก็มีลินินติดไปนะน้องแนนเนาะ
นี่ใช่จ้า
มาทุกทรงเลยลูกค้าแขนสั้นแขนยาวนี่ หรืออย่างตัวนี้งานแบบ
ฉลูเออ
แฟชั่น งานปักงานผ้าฉลุนะ แล้วทรงคือแบบคือดีมาก งานเกาหลีพูดทุกกระสอบเลยว่าแฟชั่นจัดเต็ม งานแบบแฟชั่นมากๆนะคะ ไซส์ก็คือกำลังดีด้วยนะ เป็นไซส์กลางๆ ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ oversize จนเกินไป งานเนี่ยเรียกได้ว่าขายกลุ่มสาวทำงาน คุณแม่บ้านนะคะ น้องๆวัยรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าขายดีมาก ล็อตที่แล้วเปิดมาแค่ลูกเดียว ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย
จ้ะ
ลูกค้าเห็นรีวิวคือเรียกได้ว่าเหมาตัดนะคะ
ให้ดูโทนความขาว
ตัวนี้แจ้งก่อนว่าขาวเนี่ยก็คือรวม
หลายโทน
หลายโทนเลยนะ มีทั้งขาวครีม ขาวโอโม่ ขาวนวลนะคะ ลูกค้าอย่าไปมองว่าแบบอุ้ยทำไมมันเหลืองอะไรอย่างงี้ มันไม่ได้เหลืองนะลูกค้าจ๋า ตัวนี้มันเป็นงานผ้าขาวแบบขาวหลายเฉด รวมงานผ้าขาวงานผ้าแฟชั่นเลยนี่อย่างตัวนี้นะ เป็นแบบว่างานผ้าฉลุนะลูกค้า คละทรงเลยนะคะ คละทรงเลย ใครสนใจสินค้ารหัสนี้นะ KR015W แจ้งก่อน KR015W นะคะ งานเสื้อแฟชั่นผ้าขาวนะ ก็สามารถแคปนะคะ แคปรีวิวนี้นะ
นี่ลินิน
ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ มีคละเนื้อผ้าเลย ลินิน คอตตอน ผ้าฝ้ายนะคะ คละทรงเลยนี่ลุ้นแบรนด์ได้เลยนะคะ เป็นงานแบรนด์ซาร่าเนาะยูนิโคอะไรอย่างเงี้ย
พี่มุกต้องโชว์เลยจ้ะ
ก็จะมีติดไปบ้างนะลูกค้าจ๋านะ
ผ้าสวยผ้าไม่ช้ำเลยนะลูกค้า
ถูกแล้วตัวเนี้ยงานเกาหลีอ่ะ เปิดทุกกระสอบก็พูดเป็นเสียงัเดียวกันว่างานสะอาด
โอ้ยน่าร ก
งานสะอาด งานแฟชั่นนะคะ ในเรื่องของแบรนด์อาจจะแบบไม่ได้เท่ากับงานญี่ปุ่นเนาะ
จ้ะ
งานเกาหลีแบรนด์อาจจะไม่ได้เท่ากับงานญี่ปุ่นลูกค้า แต่ว่าแบบเนี่ยอยากให้ดูแบบดูแฟร์ดูแบบ เนื้อผ้าดูความสะอาดฝุ่นน้อยมากนะคะ
พี่ซินดึงฉลุออกมาให้หน่อย
งานเบอร์นี้นะ ฝุ่นน้อยมาก แบบสวย แบบแฟชั่น
ใช่แล้ว
คืองานเกาหลีเขาจะค่อนข้างแฟชั่นอยู่แล้วนี่
นี่ดูตัวนี้น่ารักมากลูกค้
งานผ้าขาวตัวนี้นะ ใครอยากทำราคาหน่อยนะคะ แอดมินแจ้งเลยเอาไปซักนะคะ ซักหน่อยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะให้ผ้ามันฟูๆแล้วรี
ใช่
ดขึ้นไม้แขวนขึ้นหุ่นขายได้เลยช่วงนี้แล้วช่วงนี้คืองานแบบว่าโทนสีพื้นนะคะมินิมอลเรียบๆอะไรแบบนี้สีแบบ
ขายดีนะ
ขายดีมากใช่น้องแนนไลฟ์สดขายในเพจมินิมอลก็ได้หรือใครที่แบบลงตลาดนัดอยู่แล้วนะอยากได้งานตัวนี้ไปติดไปก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าใส่ทำบุญใส่เที่ยวใส่ลำลองใส่ทำงานได้หมดเลยนี่
ดีเค H&M
H&M มาอีกแล้ว มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็แจ้งกันเลยตามตรงอันนี้คือแบบเปิดใจคุยกันเลยว่าตัวนี้คือแบรนด์เขาไม่ได้มีเยอะนะไม่ได้ออกเยอะเท่ากับงานญี่ปุ่นแต่แบบและแฟชั่นก็กล้าพูดเลยว่าแบบสวยเนื้อผ้าดีไม่แพ้กันเลยนะคะแฟชั่นก็คือแบบ แฟชั่นทันสมัยสวยเลยแอดมินเห็นแล้วก็คือแบบก็ซื้ออะเห็นแล้วซื้อเลยเพราะว่าไม่แก่แบบไม่เชยนะคะใส่ได้ตลอดด้วยนะคะใครสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ
อืม
KR015W นะเนี่ย
ซาร่า
ซาร่าแบรนด์ที่ออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นซาร่าเนาะพี่เนาะออกเยอะมากเลยออกดี
ซาร่าเออซาร่า H&M อะไรอย่างงี้
แล้วผ้าเขาดีมากเลยนะพี่พลอยจับ
ถูกต้องเนี่ยในกล้องอ่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ของงานจริงคือผ้ามันใหม่
ใช่
ผ้าใหม่แล้วขาวสะอาดมากขาวจริงๆลูกค้าสะอาดด้วยนะคะฝุ่นคือน้อยมากจริงๆผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนให้ดูไซส์ก็ได้ลูกค้าไซส์ที่ออกเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
แบบแฟชั่น
แบบดีไซส์เนี่ยก็คือบอกเลยว่าไซส์ดีอะไซส์ไม่เล็กจนเกินไปไม่แบบเล็กจิ๋วจนลูกค้าขายไม่ได้ตัวนี้คือไซส์คือดีกลางๆนะคะงานแบบ
ซาร่า
ขายได้ทุกกลุ่มเลยนะคะลำลองได้ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ไปวัดใส่เป็นงานสุภาพได้
ใช
นะคะ
่
เนี่ยแล้วแบบเขาแฟชั่นมากเลยนะเนี่ย
แล้วสีก็คือแบบดี งานสะอาดเนี่ยไม่ได้ว่าเหลืองนะลูกค้าแต่เขาเป็นโทนแบบครีมครีม
ใช
ครีม
นะโทนครีมโทนขาวนวลนะคะโทนขาวโอโม่ก็มีติดไปนะคะมาทุกทรงเลยเสื้อ
่
crop เสื้อแบบแขนตุ๊กตา
อ่าเสื้อคลุม
งานเสื้อคลุมนะคะ
เชิ้ตอะไร
ใช่เชิ้ตกระดุมหน้าเชิ้ตแบบสวมแล้วหรือว่าเป็นแบบ
ใช่
คอจีนอะไรอย่างเงี้ยคือมาหมดเลยใครที่ดูรีวิวตัวนี้แล้วถูกใจถูกจริตอยากได้ตัวนี้ไปขายไปติดร้านนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยแคปรีวิวตัวนี้ได้เลย
จ้ะ
KR015W
W
นะจำนวนตัวโดยประมาณนะคะแอดมินบอกเลยนะตัวนี้คือแบบ500บวกบวกนะ
อุ้ยน่ารักจ้ะ อืม
500บวกบวกเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเนื้อผ้าเขาบางเบา
บาง
นะเนื้อผ้าเขาบางเบาเนี่ยลูกค้าดูดิตัวเนี้ยคืองานแบบ
น่ารัก มันแฟชั่นมากเลยนะ
แฟชั่นมากเลยนะแล้วถ้ารีดนะตัวเนี้ยคือใส่คู่กับกระโปรงนะ
สวยมากใช
ก่ระโปรงแบบตัวยาวสีสันเนาะใส่เสื้อขาวนี่คือ
น่ารัก
mix ได้ mix ได้กับหลายอย่างเลยนะกางเกงก็ได้
กางเกงกระโปรง
กระโปรงก็ได้ใส่เสื้อขาวเป็น base แล้วแบบกางเกงหรือกระโปรงเนี่ยเป็นสีสันจัดเต็มได้เลย
ใช
นะคะ
่
นี่คือยังไม่ครึ่งลูกเลยนะ ยังไม่ครึ่งลูกเลยแต่คืองานสวยงานปักงานฉลุนี่
เออ
งานปักมาอีกแล้วนะโอ้โห
น่ารักมาก
เขาขายกันอะหลักร้อยเลยนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นกำลังนิยมนะคะเสื้อสีขาวแล้วลูกค้าเวลาไปเดินตลาดหรือเดินในห้างจะเห็นว่าจะมีร้านที่ขายเฉพาะผ้าขาว
ถูกต้อง นะ
ตอนนี้กำลังขายดีเลย
อันนี้ของ H&M นะคะ
นี่งานแบรนด์นะแต่ถามว่าอุ๊ยแอดมินแล้วพูดขนาดนี้ไม่มีตำหนิเลยเหรอ
H&M
จริงๆก็มีนะคะตามงานสภาพมือสองเลย
ตามงานมือสอง
งานแบบงานมือสองเนี่ย มันมีตำหนิติดไปแบบหลุด QC หลุดเข้าไปในกระสอบอยู่แล้วนะคะแต่บอกเลยว่าไม่เกิน
อ่ะใน Uniqlo
5% 10% เท่านั้นนะคะพี่จ๋า หรือถ้าใครเปิดไปแล้วนะ แล้วมีปัญหาผ้าเน่าผ้าเสียผ้าขาด ไม่สามารถทำต่อได้ทำราคาไม่ได้เลย ไม่ได้กำไรเลยพี่ไม่ได้กำไรพี่จ๋าถ่ายรูป ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ เรามีบริการหลังการขายเราไม่ทิ้งลูกค้าอยู่แล้วนะใครที่ได้ผ้าแบบว่าโอ้โหขาดเสียเกินไปนะคะ
Uniqlo โรยเลยจ้า
ซื้อกับเราเนี่ย เรามีบริการหลังการขายดูแลลูกค้าทุกเจ้าแน่นอนนะคะ
ลูกค้าไม่ต้องคือลูกค้าไม่เสี่ยงเลยนะจริงๆ
ถูกต้อง ซื้อไปคือไม่ต้องโอ้โหต้องลุ้นว่ะ ลูกนี้พี่ต้องลุ้น เดี๋ยวลูกนั้นสวย เดี๋ยวลูกนี้เสียอะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้าซื้อได้เลยโกดังสบายออเดอร์รับประกัน
ว่าแต่น่ารัก
อุ้ยน่ารักมากเลยนี่ตัวด้านหลังนะ งานปาดไหล่นะคะ นี่น่ารักมากอุ้ยสวยอะนะ นึกภาพใส่กับสีชมพูนะ
เออ
พิงค์นีออนนะคะ ใส่กับสีสันเนี่ยบอกเลยงานผ้าขาวนี่คือแบบปังนะ ปังมากนะคะ ใครสนใจตัวนี้ KR
ห้า
015W นะคะ KR 015W นะจ๊ะ
เออ
100 กิโลด้วยตัวนี้จำนวนตัวโดยประมาณ
ดูดิน่ารักใช่
500 จนถึง 600 ตัวนะคะ ถึงแหละ 600 ตัวก็ถึงนะ
ถึง
ตัวนี้คือมันแบบการันตีเลยว่า
มันค่อนข้างบางนิดนึง
เขาอัดมาแน่นจริงๆนะคะ
แล้วก็อัดมาแน่นมาก
นะ แล้วสินค้ามีจำนวนจำกัดได้แจ้งก่อนว่ามีไม่ถึง 10 กระสอบนะพี่นะ ล็อตใหม่ไม่ถึง 10 กระสอบ ใครที่อยากได้นะ รีบแบบว่าจองฝากของกันก่อนได้เลยนะคะยังไม่ได้ขายตอนนี้แต่ว่าพี่แบบว่าโหอยากได้งานพี่ซื้อ
ใช่
พี่
จองไว้ก่อน
ขอซื้อฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่มีพื้นที่เดี๋ยวพี่มาเอาของได้หมดเลย
ได้นะคะ
นะคะ ใครที่อยู่ระแวกใกล้ๆกับโกดังสามารถมารับของเองได้เลยนะ มาซื้อสินค้าได้เลย
จ้ะ
ตอนนี้โกดังเปิดทำการตามปกติแล้วนะคะ
ปกติ ก็คือเปิดวันจันทร์
ใจจันใจ
โอ้ย
<laughs> จันทร์ถึงเสาร์นะคะลูกค้า
นะ
9 โมงจนถึง 5 โมงครึ่ง
จ้ะ
นะคะ เปิดทำการตามปกติแล้วนะจ๊ะ
มันเยอะมากเลยนะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ ใช่มันเยอะมากน้องแนนนะคะเนี่ยอย่างอันนี้คือแจ้งกันแบบสดๆเลยนะ
มันเยอะเกิน
ตำหนิเหลืองอะไรแบบเนี้ย คือมันก็จะมีติดไปอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแต่บอกเลยว่ามันน้อย
อ่า
มันน้อยมาก ลูกค้าที่เปิด อย่างกระสอบรีวิวกระสอบแท็กซี่เมื่อล็อตที่แล้วก็คือน้อยมาก งานเหลืองอะไรเงี้ย คืองานผ้าขาวมันจะมีติดเหลืองไปอยู่แล้วนะจ๊ะอันนี้ก็คือขอลูกค้าทำความเข้าใจงานกันนิดนึง
ใช่
แต่บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เสียหรือเปอร์เซ็นต์ต้องซักต้องซ่อมมันน้อยมากนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าถ้าใครแบบอยากลดต้นทุนนะ พี่คัดแล้วพี่รีดขายได้เลยนะ
อืม
ได้เลยนะพี่ทำราคากันได้เลยเนี่ยหลักร้อยงานปักงานฉลุคือแบบเนี่ยพี่จ๋าขอน้องซูมหน่อย ขอน้องซูมหน่อยนะ เผื่อแบบบางคนเห็นไม่ชัดนะเนี่ยงานแฟชั่นแบบเนี้ยงานลูกไม้งานฉลุงานผ้าปักลายอ่ะคือขายดีมากแล้วขายได้ราคาด้วยนะออกบูธตามห้างหลักร้อยอย่างต่ำ
ขอ ใช่
หลัก200อย่างต่ำด้วย
เอาไปยังไงก็กำไรแน่นอนนะคะลูกค้า
ถูกต้องนะคะถูกต้องเลยนะคะแอดมินปักหมุดราคาเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ช่วงนี้แจ้งก่อนว่าเป็นโปรโมชั่นด้วยนะรายการนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ปัดลาย
จ้ะ
จริงๆนะลูกค้าตัวนี้คือราคาหลักหมื่น
สาระ
up นะ ราคาหลักหมื่น up แต่จัดโปรราคาพิเศษให้ด้วยนะคะเป็นโปรแบบ
อุ้ยจัดโปรด้วยเหรอ
ใช่ตัวนี้เข้าร่วมรายการจัดโปรคืออยากให้ลูกค้าได้ลองอยากให้ลูกค้าได้ลองเลยปรับลดราคามากว่า
อืม
30% เลยนะลูกค้าจ๋าใครที่ดูรีวิวนี้แล้วนะอยากได้งานตัวนี้คือทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะนะ KR
ชื่อโปรว่าอะไรคะ
นะโปรอยากให้เธอได้ลองนี้โป่
นี
รอยากให้ลองนะคะลูกค้าอยากให้ลองกันนะนี่งานปักสวยมากนี่งานปักสวยสวยมากนะคะลูกค้าใครสนใจรายการนี้นะจัดได้เลยค่ะงานกระสอบเกาหลี
น่ารักจัง
KR 015W นะคะ